ทีนี้ก็คงมาพูดถึงในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียครับคุณพัสุรางคุณผู้ชมครับมาเลเซียนั้นเพื่อที่เมื่อกี่วันที่ผ่านมานะครับก็เกิดเหตุการณ์การชุมนุมในประเทศของมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าประชาชนนั้นก็เพื่อที่จะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยเป็นที่เป็นผู้นำเนี่ยนะครับบอกว่าให้ ประเทศนั้นออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับเหตุการณ์การชุมนุมนะครับโดยสื่อต่างประเทศครับรายงานความคืบหน้านะครับเหตุประท้วงในมาเลเซียครับล่าสุดนะครับนายอันวาอิบราฮิมแกนนำฝ่ายค้านมาเลเซียออกมาโทษนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักนะครับว่าต้องรับผิดชอบต่อเหตุประท้วงโดยที่นายอันวานั้นบอกว่า นายนาจิบเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายและความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหากนายราจิบเดินหน้าแก้ไขกฎหมายและปฏิรูปการเลือกตั้งอย่างจริงใจและเป็นธรรมก็คงจะไม่เกิดเหตุประท้วงขึ้นนะครับโดยนักวิเคราะห์นะครับก็ได้ออกมาคาดว่าการประท้วงใหญ่ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่น่าจะทำให้นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักของมาเลเซียเปลี่ยนใจเรื่องจะจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้นะฮะนายนาจิบเนี่ยแสดงท่าทีว่าต้องการที่จะเลือกตั้งก่อนหมดวาระเดือนมีนาคมปีหน้าแต่เขาอาจที่จะเสียคะแนนเสียงจากกลุ่มชนชั้นกลางหากข้อกล่าวหาเรื่องตำรวจใช้ความป่าเถื่อนกับผู้ประท้วงการปฏิรูปเลือกตั้งถึง 25,000 คนครับ